เนี่ยถ้าน้ำไหลเวียนตลอดเนี่ย
ครับวันนี้มาแอวสวนไอ้นิมิตนะครับ
พักน้ำเติมหมูนี่ไป
นิมิตอุตตมะ
กินละ
อยู่ตีตรงห้วยโป่งครับ บ้านดงอินตาครับตำบลบ้านเราอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับ พอ
ถ้าสูบน้ำเข้าใส่นี่ปูออกขึ้นเลยนะนี่นะ
อ๋อ เดียวอยู่ในหูเนาะหูเนาะ
ทำการเลี้ยงปูเลี้ยงป่าเลี้ยงงัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นะ
ใช่
เลี้ยงหมู
หมูนี่ตัวใหญ่น้อยอยู่เว้ย
อืม โอ้มีหลายเจ้าเนาะ
สรุปแล้วน้ำระบบชลประทานมากว่าบ่ค่อยดีเลย เดี๋ยวเขาจะเนี่ย
มีสักหน่อยนะท่านประธาน
มันถึงมันมาบนหันแล้วแต่มันมีไข่ใจ มันเหนียงพลังไฟฟ้า
อ๋อ
มันมีไข่ใจก็เลยยกกันตั้งเนี่ยยกไปหัว
อืม
เป็นบริเวณตรงนะครับห้วยโป่งครับ มีน้ำบาดาลมีน้ำห้วย
นี่แต่มีนี่ 2 ไร่ครึ่ง 4 ไร่ก็มารวมถึงสัน
นี่แม่นว่าเนาะ
นั่นของน้อง
น้ำเจ้า
มาใช้ชีวิตอยู่ตรงนะครับ
เจ้าลายว่าเจ้า มันตรวจทุกเช่นนี้
ผมบอกฮู้ผมอยู่โต้งนะครับ
นี่ถึงบดเนี่ยเนาะ
ถึงบนถึงกลาง
มีของกินสปะปันนะครับ
นี่เนี่ยปอกกล้วยยังมี
นะ อากาศแรง ความแห้งแล้งมาเยือนนี่ตายอย่างเดียวหมดนี่ดู
นี่ก็ยังมีน้ำ
เป็นนี่เป็นบ่อกบนะครับ
อ๋อมัน
แห้งแล้งเริ่มแห้งแล้งแล้วครับ
ใจ
มีกระบอกป่าบ่อป่านี่มีอยู่มีน้ำมีป่าอยู่นะครับ
นี่หอยเชอรี่
อ๋อนี่เหมาะโอ้
เชอรี่ครับมีเป็ด
ตั้งหาขี้งอเนาะ
หอยเชอรี่ ที่
ข้ามมาก็เต็มเนี่ยละงอเนาะไล่มันนี่หมดเลย
พุ่นเราไปตอนถามลายพุ่นถามลายมันเป็นไทยอยู่ฮั่น
อ๋อ
นี่ไอ้ฟาร์มหมูไอ้เสา
หมูเดียวละ
ที่ตัวพวกนี้มัน
อ๋อเลี้ยงหมูนี่เอาผมเลี้ยงอ่ะ
แล้วเลี้ยง5-6 ตัว
อืม
ขายยกชุดไปลูกสาวเอาไปหมด สตังค์ เลยมีทุนต่อ
เออ หมดกับเจือ
มันจับไอ้นี่นะจับราคามันลงเลยมันมีกำลังใจนะ ลงเหลือ50-60เหลือ60 ปลายอะเลยมีกำลังใจจะเลี้ยง
หมดกับชุดขาวหมดกัน โอ้เป็ดเทศ สองตัวกำลังมาเลี้ยงอ่ะ
สี่
อ๋อ
ชื่อมาพอพันไม่พันมาสี่ตัว800
ไก่มีไหมเลี้ยง
นี่เหลือทั้งสองตัว
อันนี้เพิ่งครับนี่โกนเพิ่งเนาะ
เออโกนเครื่องเข้าซิโกนแล้วปีนี้
อ๋อ
แย่งมันโหนะ
โอ้นี่น้ำเนาะไก่ไต้อะ
เป็นไก่ซื้อ ไก่
เดือดำเนี่ยดูเดือดำเหมือนเนี่ย
เออ
โอ้นี่พาไปหันที
โอ
โอ้ดูเดือดำ
้งามขนาดครับ งามขนาด
งามเฮ้ย
3 กิโลกิน
ไงขนาด เชิญจน
ต้นลายต้นลูกมันอยู่นอก
นี่ตัว คมก็ เป็นพม่า
นี่พม่า
นี่ก็จัดงามแล้วเนาะ ได้โจทย์ตั้งแต่กะ
เข้ามาเดียวเลซอนเลซอนนะครับ
ตัวนี้มันได้จนไปเสียมันเป็นบักใครสบายบักใครสมบูรณ์เลยบ่เอาไปเล่นตัวนั้นก็ไปเตะไปนอกมาแล้วตัวแล้ว
นั่นนะ
แล้วก็เป็น ลูก
เจ็บไหนอ่ะ เอา อกเลี่ยมมันเนี่ยมัน
เป็นผอมเป็นใบสมบูรณ์เป็นอันนี้ไปเหี้ย ไก่นมมาเอาไปเล่น
เจ็บไหน
ไก่นมแล้ว
ครับอันนี้เป็น
ตัวจริงเสียงจริง
ตีพักห้างพักของอานิมิตอุตตมะนะครับ
ในหันกันกับใน
พรศักดิ์คนเมืองกำลังขึ้นไปนะครับ กำลังขึ้นไปครับ
มาเดินหน้าให้เรา
โอ้ นี่นะครับ
ฟ้าละฟ้าตัวจริงละกันนี่
คนไปอยู่ตรงนะครับคนไปอยู่ตรงครับ
สวนนิมิต คนอยู่ตรง อยู่ตรงอยู่สวนลูกเดียว
คนมาชอบอยู่บ้านครับคนอยู่ตรง
สังคมมันใคร
<laughs>
อันนี้ไปหน่อยหก
ครับ
เลยขี้ข้าน
ชอบความสงบนะครับ นี่กำเนิด
นี่ก็เปิดเพลงได้แล้วเนี่ยเนาะ
เออเสียบแบตมาใครเข้าเห็นจะได้
ดี สมัยก่อนเลยเนี่ยกำลังมาหันทีเนี้ยแม่ใจเนี่ย
โอ้ ยังหลายอยู่
นี่เลี้ยงหอยโข่ง หอยจูบกุ้ง บ่อนี่
กุ้งกับหอยนี่ถ้าอยู่ด้วยกันได้อยู่แล้วกุ้งกับปลานี่อยู่ด้วยกันไม่ได้นะหลามลงนี่จะหลายตัวปลา
มันกินกันนะ
อย่าพดไปน้ำเต้ากัน
พดไปน้ำเต้ายุ่งเลยเนาะ
น้ำเต้าปูปลา